ต้อง ถูกฆ่า
ผู้บัญชาการ
ระวัง
อะไรกัน
จักรพรรดินี สำหรับข้าก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าขยะ
ท่านพ่อ ท้ายที่สุดลูกคนนี้ก็ไม่สามารถรักษาจักรวรรดิวายุครามไว้ได้ แต่ในที่สุดตอนนี้ สามี ข้าก็จะได้เจอเจ้า ข้าเหนื่อยมาก และคิดถึงเจ้ามาก
ปิดฉากด้วยการโจมตีโดยตรงเลย ทหารทุกนายฟังคำสั่ง เข้าไปยึดเมืองจักรวรรดิวายุคราม และหลังจากนั้น ที่แห่งนี้จะเป็นดินแดนของจักรวรรดิเทพหงสา จักรวรรดิเทพหงสา
จักรวรรดิเทพหงสา จักรวรรดิเทพหงสา
เมืองจักรวรรดิวายุครามติดกับชายแดน ช่างเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม ในตอนที่ข้ากลับไป ตระกูลฉีของข้าจะได้เลื่อนขั้น อะไรอีกเนี่ย นานานานี่ ทุกคนตายหมดเลย เจ้า เจ้าคนชั่ว คืนชีวิตทหาร300,000นายของข้ามานะ กล้ามาต่อกรกับจักรวรรดิวายุครามของข้า แปลว่าพร้อมที่จะตาย
สามี สามีของข้า เป็นเจ้าเหรอ เจ้า
เย่เอ๋อ นี่ข้าเอง
ข้าคิดว่าเจ้าตายไปแล้ว แต่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าตื้นตันใจยิ่งนัก แต่ท่านพ่อถูกพวกมันฆ่าตายไปแล้ว พวกมันสร้างปัญหาไปทั่วดินแดนวายุคราม คนของแคว้นวายุครามกว่า10 ล้านคนก็ถูกพวกมันฆ่าตาย ข้าพยายามปกป้องพวกเขา และพยายามปกป้องอาณาจักรอย่างสุดความสามารถ แต่ไม่ว่าข้าจะพยายามแค่ไหน ข้าก็ทำมันไม่ได้ แต่ที่สำคัญต้องขอบคุณ เพราะว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่
เย่เอ๋อ จักรวรรดิเทพหงสา เจ้าจะต้องตายอย่างทรมานที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ